สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้พบกับคุณครูกรในรายวิชาวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการหารูปแบบของปัญหาอย่างง่ายครับ เราไปดูกันเลยครับ การหารูปแบบของปัญหาอย่างง่ายนะครับ เป็นการหาความสัมพันธ์ของปัญหา โดยใช้วิธีการเปรียบเทียบ จัดกลุ่ม และเรียงลำดับ เพื่อช่วยให้สามารถแก้ปัญหาได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ เกมตัวต่อนะครับ นักเรียนหลายคนคงเคยเล่นเกมตัวต่อหรือเกมจิ๊กซอว์มาบ้างแล้ว แต่นักเรียนทราบไหมครับว่า การต่อตัวต่อนั้นมีวิธีการคิดอย่างไร วิธีการแก้ปัญหาเกมตัวต่อนะครับ ขั้นตอนที่ 1 แยกตัวต่อตามโทนสี หรือลักษณะลวดลายที่คล้ายกันเอาไว้ในกลุ่มเดียวกันครับ ขั้นตอนที่ 2 นะครับ ต่อตัวต่อเป็นด้านนอกก่อนนะครับ และขั้นตอนที่ 3 นะครับ ต่อตัวต่อที่เหลือจนครบครับ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ ให้นักเรียนนำตัวเลขจากภาพเติมลงในช่องว่างเพื่อให้ได้ภาพที่สมบูรณ์ครับ คุณครูจะให้เวลานักเรียนคิดนะครับ นักเรียนสามารถหยุดวิดีโอเพื่อทำความเข้าใจได้นะครับ เดี๋ยวคุณครูจะมาถามนะครับต่อไปนะครับ คุณครูจะมาเฉลยนะครับ มาดูกันนะครับว่านักเรียนคิดถูกหรือเปล่า นี่ภาพที่สมบูรณ์นะครับ จะเป็นแบบนี้ครับ ทำถูกกันบ้างหรือเปล่าครับ ต่อไปนะครับ คุณครูจะให้นักเรียนทำใบงานนะครับ ให้นักเรียนนำตัวเลขของภาพเติมลงในช่องว่างเพื่อให้ได้ภาพที่สมบูรณ์ครับ แบบนี้นะครับ นักเรียนคิดว่า หมายเลข 1 ควรอยู่จุดไหนครับ จุด A จุด B จุด C จุด D หรือจุด E ครับ อันนี้คุณครูให้ทำเป็นการบ้านนะครับ วันนี้คุณครูก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ